สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS 14.7 Beta 2 ที่มาช้าดีกว่าไม่มาครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 14.7 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตเป็น Beta 2 ใหม่ล่าสุดนี้ การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง จะแตกต่างจากเบต้าแรกแค่ไหน เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.7 Beta 2 บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อย แต่ก็ลดลงไม่มากครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็กอดคอลดลงเล็กน้อยเช่นกัน แต่ก็ไม่มากอะไร ความเร็วโดยรวมลดลง แต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อการใช้งาน ความเร็วลดลงแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆ กันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone SE รุ่นแรก ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่า แบตเตอรี่ใน iOS 14.7 Beta 2 ยังคงใช้แบตเตอรี่คงที่เท่ากับ Beta แรก โดยใช้ไป 9% หรือ 91% ในขณะที่ iOS 14.6 ตัวเต็ม ใช้ไป 7% หรือ 93% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.7 Beta 2 บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วลดลงนิดหน่อย แบตเตอรี่ก็ไม่ต่างจากเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องรุ่นนี้และติดตั้ง Beta เอาไว้ จะอัปเดตต่อหรือรอดูผลการทดสอบใน Beta 3 อีกที แล้วค่อยอัปเดตก็ยังทันครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS 14.6 ตัวเต็ม รอไปก่อนดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ